นี่เรากำลังจะไปสะพานโคอุริข้ามเกาะไป ข้ามไปเกาะโคอุริ
ระหว่างนี้อยากอวดที่พักสุดกิ๊บเก๋ก่อนจังเลยค่ะ หลังจากไปชุรามิเราก็พักกันแถวนาคิจิน ชื่อว่านาคิจินโนยาโดะไฮบิสคัส เป็นโฮสเทลที่สะอาดแล้วก็น่ารักมาก มีอิซากายะย้อนยุคสไตล์โชวะอยู่ในรั้วเดียวกันเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องมื้อเย็น ตอนเช้าก็ไปสูดอากาศกันที่หาดอาคาบากะ ว่ากันว่าสุสานของน้องชายกษัตริย์ริวกิวที่ตั้งอยู่ที่นี่ อดีตเคยทาด้วยสีแดง
แต่วันนี้จะได้ขับรอบเกาะแน่ๆใช่
ขับกลับอีกต่างหากจ้ะ
แต่เกาะไม่น่าจะใหญ่มากอะเนอะเท่าที่เราดูแบบว่าเกาะมันเล็กๆ แล้วก็ ทางไปทางบีช กับพวก ทัศนียภาพแบบแปลกๆ เดี๋ยวไปดู Heart Rock Heart Rock ไม่ใช่ Hard Rock Cafe
คืออะไร
มันคือหินรูปหัวใจ
เรียกฮาร์ด
ใช่ heart ที่แปลว่าหัวใจ
ฮาโตะ
เออ ฮาโตะฮาโตะ
ใช่ฮาโตะ
เริ่มเห็นลำไรเฮ้ยสวยมาก
สวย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 
เฮ้ยมันเป็นถนนแบบเส้นตรงมากอะ
สวยสวยสวยสีน้ำสวยมาก
สวยสุดๆ ให้เห็นคนขับนิดนึงว้าซูมไปนิดนึง นี่คือสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้ อากาศวันนี้ดีมากเลยอ่ะ เย็นสบายไม่ได้เรียกว่าหนาวเนาะ
เย็นสบายสบายเลย
คือจริงๆเราใส่มาหลายชั้นด้วย
เมื่อเช้ามันหนาว
เหนื่อยนักพักหน่อยอิ่มอร่อยที่คาเฟ่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งไม่ไกลจากสะพาน จะโอ้บรรยากาศดีมากอ่ะ นั่งตรง terrace อ่ะ นี่
ร้านน่ารักมาก
ร้านน่ารักอ่ะน่ารักสุดๆเลยอ่ะ เนี่ยมีมุมอย่างเงี้ย
ฟื้นพลังแล้วเราก็ไปต่อกันที่ไฮไลท์ของเกาะเลยค่ะ นั่นก็คือ Heart Rock หินรูปหัวใจ
จะบอกว่าทรายนุ่มมาก พยายามถ่ายให้เห็นเท้าว่าเหยียบทีจม พุชพุช พุช
Heart Rock เชื่อมโยงกับตำนานว่าชายหญิงสองคนลงมาจากสวรรค์และมีลูกหลานที่เกาะแห่งนี้เป็นชาวริวกิว ชื่อเดิมของเกาะโคริก็คือกุยจิมะ แปลว่าเกาะแห่งรักค่ะ หิวอีกแล้ว ตกบ่ายพอดีเลยแวะที่นี่ค่ะ เจอร้านไหนก็แวะนั่น แต่ไม่ผิดหวังเลยสักร้าน และมาต่อด้วยการชมวิวจากมุมสูงที่ Kouri Ocean Tower ค่ะ